เป็นไงวะ ติดไหมติดไหม อุ้ย reload reload ไม่ได้เล่นนาน โอ้ยิงไม่ตาย อุ้ยเกือบเท่เลยเกือบเท่แล้ว เฮ้ยมันดีดนะเพื่อนโอ้โหจับปืนโคตรเท่เลย มาดิมา มา ยอมยอม โอ้ย โอ้ย ทุกคนผมยังไม่ได้อ่านแชทนะยังไม่ได้หยิบโทรศัพท์ ไหนวะ โอ้ย มันขึ้นซ้อนมาทำไมวะไม่เดินทีละตัว แตก แตก เขาป้อมเขาป้อม เออมันต้องโดนสักตัวแล้ววะ ลงมาดิ คิวคิว มันเหมือนเป็นปืนคลื่นเสียงอะ เฮ้ยเอามีลูกหมด ไม่โดน <laughs> โดนชาไข่มุกตบไปได้ชาไข่มุก สวัสดีครับหายไป <laughs> หายไปไหนมาพี่ไม่ว่าง เสียงปกติไหม อยากเล่นอ่ะเดี๋ยวจะไปเล่นสกายวอลด้วย ได้ยินไหมได้ยินไหม สวัสดีครับ ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย เห็นมันมี map SkyWars ไงเลยอยากเล่นแต่เดี๋ยวเล่นอาร์เซนอลก่อน เห็นปะสกายวอลทุกคนคนเล่น40,000กว่าเลยอะ น่าเล่นอยู่ผมไปลองเล่นมาประมาณ2ตาแล้วไปเล่นมา2รอบแล้ว สนุกอยู่นะ เอ้าโอ้โหกูพลาดได้ไงวะตัวแรกเลย ตายเลย ข้างบนมีตัว เฮ้ยไม่ถึง อุ๊ยยิงมากระจก อยากพิวต้องทำไงครับ ผมต้องพับจออ่านแชทนะทุกคน ไปแล้วไม่อยู่แล้วเดี๋ยวมันเอาโดนแน่ เฮ้ยเท่ไหนโอ้ยจะเท่อยู่แล้ว แบบโป๊ะเข้าหัวเงี้ย ไม่ให้ช็อตเท่เลย ช่องนี้แล้วโดดปั๊บ โดด หาตัวอยู่ โหโคตรแม่นเลยกูยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวพอจบเดี๋ยวผมจะพับจอไปดูแชทนะ เดี๋ยวยังไม่ได้หยิบโทรศัพท์ สวย ได้ละได้เป็นปืนแล้ว <laughs> ได้เป็นปืนอย่างเงี้ยละ อุ้ย99เอามาทำอะไรวะ ไม่ตายไปแล้ว โอ้โห99โคตรดี ทุบมัน นี่อ่ะ นัวเนื้อนัวเนื้อนัวเนี้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะตาย ไม่นะ เพื่อนกู ทำไมผมเวลาสตรีมแม่งเก่งๆ ปั๊บ เสร็จแล้ว จ๊ะเอ๋ พี่มา อาจารย์ผม <laughs> สองตัวเลยเหรอวะมันไม่ใช่ละ เฮ้ย ทำกูยิงไม่ได้เลยวะพี่มาเมื่อกี้ไม่ได้ละโดน nerf แน่เลยวะ มาดิ อุ้ยเย พอพี่เข้ามาพี่เล่นไม่ถูกเลยวะ ยิงไม่ค่อยออกอ่ะ ล่วงแทงกูแทงชาไข่มุกเป็นไงล่ะ ตัวสุดท้ายมา ใครจะโดน ก็ยังได้อยู่ <laughs> พี่ครับ เข้าดิสได้ไหมพี่ไม่ได้เข้าอ่ะพี่ขี้เกียจเข้า ขอโทษที ใครวะคนเนี้ย ได้ยินค่ะโอเค เสียง มันช็อตไหม เข้าดิสเหรอเดี๋ยวดูก่อน อ๋อมีคนอยู่ในดิสไปเดี๋ยวเข้าดิส โหลพี่ไปห้องนั่งเล่นดิ โหลได้ยินปะ
พี่พี อ่ะเหรอ
สวัสดีครับ
ได้ปะเนี่ย
<laughs> ไอ้ฟู
ใครมองวะเนี่ยให้จำชื่อไม่ได้ปะ
กูครับ
โอเค
ผม โมนาเรียเอง
อ๋อโอเคแล้วมอนาเรียจำได้
ก็มาดิ ไอ้เหี้ยโว้ย
มา เดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวหาคนไปเล่นสกายวอลแป๊บ
ผมเล่นด้วย
สกายวอล แมปอะไรวะสกายวอล
สกายวอลแมปใหม่ไง
เบสบอลหรือเปล่า
เบสบอล
เบสบอล พี่เบสบอลสกายวอล
หรอ
สกายวอลเฉยเลยอ่ะ
หลอนเลย
พี่ไม่ได้ stream อีกแล้ว อ่ะ
เห็นมันเล่นหลายคนอะมันน่าจะแบบเอาแบบพวกเราไปเล่นกันได้
เออได้
มันเล่นได้สี่คนมั้ง
สี่คน
มันมีทีม 16ด้วยแต่ปาร์ตี้ไม่รู้ปาร์ตี้16มีหรือเปล่า
แล้วก็
ไอ้ที16เยอะไอ้สัตว์ โอ้พี่เออช่วงนี้เห็นพี่แม่นบ่อย อ่ะอย่างหนึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
พี่
ไม่1-1แมวพี่ไม่ชอบเล่นเกม1-1พี่กลัว
อย่างหนึ่งหนึ่งอ่ะ ไม่กลัวอะไร ผมค่ะ
พี่ผมตายเลยเดี๋ยวโอ้
อุ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโหดจริง
แพ้
เดี๋ยวกลัวจริงไป
เฮ้ยคุณนี่ใครวะไอคิวปะ ที่สองอะชื่อใครวะชื่อคุณจำชื่อแม่ง
ไม่รู้
ใครวะ
ก็ผมไง
ภูไอภู
เออก็ผมไง
ไอภู
ก็ผมไงพี่
อะไร ว่าชื่อคุณ
เออ
ก็ผมไง
สรุปพี่เล่นไหมเนี่ยเบสบอล
เออไม่บอกครับอ่ะ
เล่นดิมันเล่นนี่ก็ดีเพิ่งวอร์มไม่กี่นายเอง
เออ
เฮ้ยพี่เห็นมัน
ไม่ได้วอร์ม
อ๋อ
มีของใหม่ด้วยพี่จะฟาร์มตังค์มันมีกล่องใหม่อ่ะพี่เปิดได้ชาไข่มุกมาเว้ย
อันไหนวะ อ๋อ 2,400อ่ะ
เด็ด
เออไอ้เหี้ย
ของใหม่ของใหม่
แป๊บหนึ่งแล้วผมขอตั้งค่าก่อน ตั้งค่าเอาจริงก่อน
ตั้งค่าเปิดโปรแล้วตั้งค่าเอาจริงไอ้เหี้ย
<laughs> เออเปิดโปรไลท์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้แบบกรอบเหลี่ยมๆปะกรอบเหลี่ยมๆมีเส้นๆปะ
ไอ้
เฮ้ยได้ skin ตัวใหม่ว่ะ
ก็บ้า
skin ในกล่องเท่นะเว้ยพี่มา
เท่เหรอพี่
skin ใหม่มันก็มันไม่ก็มัน skin ใหม่ไงมันไม่ซ้ำ
มีท่าทางตายของใหม่ด้วย
หรอ
โคตรเท่อะ
ยังไม่ได้ดู
เออพี่ไม่เห็นไง
ไปไหนวะพี่ได้ไอ้หนวดมาวะไหนวะ
โอ้
เออไอ้เหี้ยหนวด ไอ้หนวด มันหนึ่งไอ้เหี้ยใครยิงกู
หายไปไหนวะ
โอ้
เป็นมันขาวดำมาหาไม่เจอ
เหี้ยพี่พูด พี่ยิงผมวะ
เดี๋ยวพี่จัดการให้
เอาเกมนี้ยิงกันอยู่แล้วไอ้ฟู
เฮ้ยใครเข้ามา TOY
อุ้ย
เฮ้ยชื่อคุณนะ ไอ้ที่พี เออกูบายละ
แล้วช่วงนี้เล่นเกมอะไรกันนะ
นะครับ
พี่ช่วงนี้ไม่เห็นพี่อยู่ พี่ไปไหนมา
ไม่ว่างเวลาว่างน้อยไงช่วงนี้
ครับ อ๋อ ทำกิจกรรมไง
กิจกรรม
โอ้โหเฮียตรงพี่พีเยอะเกิน
ก๊อกก๊อกก๊อกรัว
ไอ้บางตัวเหลือ40ไอพีขึ้นที่หนึ่งว่ะ
ไม่พูดเยอะ
เออไม่พูดเยอะ ฝีมือผมตกไปเยอะเลย้
เฮ ย เฮ้ย เวลาฆ่าเสร็จต้องเต้นไหม
ใหม่อันนั้น
ซ้ำศพซ้ำศพ
แท็กติก
ซ้ำศพอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวดราม่า
ไอ้เหี้ยอันนั้นไม่ใช่ละ
เดี๋ยวดราม่า
เนี่ย
ไอ้มึงซ้ำศพกูว่าโอ้ไม่ยอม
ใครซ้ำศพอีก
เออว่าแบบซ้ำศพไงทุกเกมเฮ้ย เหี้ยรถไฟ
ปีไฟเปล่า
มึงไม่มีเสียงดังเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยใครอยู่หน้าผม เอามีดฟันแม่งเลย ฟันแม่ง เฮ้ยโอ้โหโอ้กลางถนนเลย
เฮ้ยอย่ายิงกู
เหมือนใครตายเลย อืม
นัวนัวเฮ้ยอยากได้ไอตัวเป็ดวะเอามาจากไหนวะ
ก็เป็นเหรอ
เป็ดอะที่พี่ใส่อะพี่เลยวะ
ใช่ใช่
เออใช่ฟันธงละเดี๋ยวมึงเจอกูไอเป็ด
มาจากไหนวะ
เดี๋ยวมึงเจอกูไอเป็ด
<laughs> ไอเป็ดน้อย
มันเก็บไม่ได้แล้วพี่
น้อย
มันตั้งนานแล้วไปของอีเวนต์
รับ
ใช่
ของอีเวนต์งาน ฝีมือผมตกต่ำไปเยอะเลยพอไม่ได้เล่น
ไอเป็ด
ไอเป็ดน้อยไอเป็ดน้อย เยอะเยอะเยอะ หลังเข้า
โดดโดดดิวะ
ได้เอสเสือ
โอ้แต่
ต้องแบบว่า
ต้องรอเพื่อน assist อะถึงจะเล่นได้
เหรอ
อืม
อุ้ยเกือบตาย มันเกือบตายพี่ก็เกือบตาย นี่อ่ะ
ไปฟันไม่พีดิไอ้ภู
มาเลยมา
ฮะ
อยากโดน
นึงไปอยู่ทีมคนคนละทีมมั้ง
พี่ถอยมีดหลอยแม่งเลย
เอา อีกตัวเดียวเนี่ยพอเหลือตัวเดียวนะเว้ยกู live stream กูเป็นแบบชอบตื่นเต้นไอ้ ไลฟ์มานานแล้วไม่เคย
พี่ใจเย็นพี่ต้องใจเย็นพี่นั่งนะนั่งสมาธิก่อนไหม
ได้ละ ปัญหาคือมีดเนี่ยแหละเรื่องมีดไม่เคยเก่ง
พี่หนึ่งหนึ่งมี่กับผมเปล่า
โอ้ยพี่อย่าไอ้เหี้ยพี่เล่นมีด
มึง
เก่งอะไรเขาเล่นไม่เก่ง
มีดยอ